เรามาเริ่มที่ตัว ตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้ ส่วนประกอบนะคะก็คือใช้เวลาใช้งานนะคะ ก็ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้เป็นตัวสวิตช์เปิดปิดนะคะ ก็ไฟ เพิ่มลดตรงส่วนนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเลื่อนนะคะ แท่น ซ้ายขวานะคะ ขึ้นลง ปรับนะคะกำลังตัวโฟกัสเนี่ยปรับได้สองข้าง นะคะ กำลังขยายมี ห้าสิบ สี่สิบ แล้วก็หนึ่งร้อย นะคะ วิธีการใช้งานก็หมุนเลนส์ปกตินะคะ เข้าไปด้านข้างตรงนี้นะคะ มีตัวตัด นะคะเวลาที่จะถ่ายกล้องเราก็ต้องหมุนเพื่อตัดแสงไปที่กล้อง ไปที่ตัวกล้องด้านบนนี้นะคะ เราก็หาภาพให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัดแสงไปนะคะ ซอฟต์แวร์ที่ใช้นะคะ ก็คือจะเป็น Axiovision นะคะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปปกติ รอให้เขาทำงาน อันนี้ก็คือหน้าตาของเขาที่พร้อมใช้งานแล้วนะคะ วิธีการเปิดภาพเพื่อดูภาพไลฟ์เพื่อจะทำการถ่ายนะคะ ก็ไปที่ไลฟ์นะคะ เพิ่มเพิ่มสักหน่อย ทีนี้ตอนนี้เราเห็นว่าแสงมันเยอะอยู่ใช่ไหมคะ วิธีการก็คือเราไปที่ Camera นะคะ แล้วก็เลือกตัวนี้นะคะขึ้นมา เรื่องของการปรับแสงจะอยู่ในโหมด Exposure Time นะคะ วิธีการก็คือกด Measure ค่ะ เขาก็จะวัดแสงให้นะคะ ทีนี้สมมุติว่าถ้ารู้สึกว่ามันมืดไปมันหรือมันสว่างไป เราสามารถเพิ่มเติมเองได้ในส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าเลื่อนขึ้นก็คือสว่างขึ้น ถ้าไปซ้ายก็คือมืดลง นะคะ ถ้าเกิดว่าสีมันไม่ถูกต้อง เราก็มีการทำตัว white balance นะคะ แต่ตรงนี้เห็นว่ามันโอเคแล้วล่ะ นะคะ แต่ถ้าจะทำ white balance จริงๆ แนะนำก็คือให้ไปหาส่วนที่มัน มีสีขาวอยู่ในภาพนะคะ แล้วก็ใช้คำว่า interactive นะคะ เราก็ไปคลิกลงบนสีขาวที่ภาพนะคะ ถ้าสมมุติเราเปิดมาแล้วพื้นมันเหลืองหรือสีมันเพี้ยนนะคะ ก็คือให้เรา คลิกลงไปนะคะ มันก็จะช่วยปรับให้ นะคะ อันนี้คือเรื่องของการปรับสี ปรับแสง exposure ปรับสีคือ white balance นะคะ แล้วเราก็เลื่อนกลับมาที่ตัวอย่างของเรานะคะ แล้วก็โฟกัสนะคะ อันนี้พอเราเลื่อนหัว นะคะ เราก็อาจจะต้องทำการวัดแสงใหม่ เมื่อกี้ที่ดูคือตรงนี้มีคนเซตค่าสีให้มันออกไปทางเหลือง แถบตรงนี้มันคือสี โทนสีอ่า
ค่ะ
ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเลื่อนมาทางนี้มันก็จะออกฟ้า
ฟ้า
ถ้าเราเลื่อนไปทางนี้ก็จะออกเหลือง
ค่ะค่ะ
จริงๆปกติเราจะเซตไว้ที่
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ใช่ คือถ้ากด reset มันจะอยู่ศูนย์ศูนย์อยู่แล้ว ทีนี้ มันจะมีการ ปรับนะคะเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่า อ่าเราอยากจะเลื่อนกราฟให้มันแบบสีมันเข้มขึ้นอ่อนลงค่ะ ก็คือสามารถใช้ตรงนี้ได้ นะคะในการเลื่อนปรับ สมมติปรับไปปรับมาแล้วมีปัญหาก็กด restore ได้ นะคะ แล้วก็ค่อยปรับใหม่ ก่อนถ่ายนะคะ ให้เราเลือกกำลังขยายที่ใช้งานให้ถูกต้องนะคะ เพื่อทำการวัดขนาดแล้วก็ใส่ scale bar ได้นะคะ โปรแกรมนี้จะเชื่อมอยู่กับทั้งหมดสอง สองกล้องใช่ไหมคะ ตัวแรกเนี่ยเราก็จะเลือกในโหมดของตัวที่เขียนว่า เอ็กซ์ ซี โอ Star นะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็ให้เลือกตามหัวกำลังขยายที่เราใช้ นะคะ อันนี้เราใช้ สี่สิบ อยู่ เราก็เลือก สี่สิบ นะคะ แล้วก็กด snap เพื่อทำการถ่ายนะคะ ตอนนี้ภาพมันล้นหน้าจออยู่นะคะ อยากให้มันพอดีนะคะ คลิกขวา แล้วก็ Auto Zoom ใส่ scale bar นะคะ ก็คลิกที่คำว่า scale bar นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ อยากจะวัดสมมติว่าอยากจะวัดขนาดปากใบนะคะ ไปที่ measure นะคะ แล้วก็ length นะคะ แล้วก็ลากนะคะ กดคลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วก็คลิกซ้ายตรงจุดจบนะคะ ลากปล่อยขึ้นมา หรือว่าจะใส่พวก annotation อย่างพวก text หรืออะไรต่างๆ ลงไปในภาพก็อยู่ในโหมด annotation นะคะ ถ้าจะดูการวัดนะคะในในแบบที่เป็นตาราง นะคะ แล้วจะเอาออกไป Excel นะคะก็ คลิกขวานะคะ property แล้วก็ไปที่ measurement นะคะ ก็จะเป็นลักษณะตารางขึ้นมาให้แบบนี้ แล้วเราก็สามารถจะ to clipboard นี่คือเหมือนกด copy ไปแล้วก็ไปวางใน Excel ได้นะคะ หรือว่าจะ create table นะคะ ก็จะได้เป็น table ออกมาแบบนี้ แล้วก็ save table ในลักษณะของ Excel ได้ นะคะค่ะ
อย่างถ้าเกิดว่าตัวอย่างเรารูปภาพเรามันเป็นสีแบบสว่างอย่างเงี้ยค่ะแล้วอ่าตัว ตัวสีอักษรนะคะมันเป็นสีขาวใช่ไหมคะเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีดำ
อ๋อ ได้ค่ะ วิธีการเปลี่ยนก็คือนะคะ อันนี้เราจะคลิกขวาเหมือนเดิมเลย property เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะไปที่คำว่า attribute แทน attribute นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ค่ะ กดเปลี่ยน อันนี้คือ scale bar ใช่ไหมคะ อันนี้คือตัว ตัวนี้ตัวตัวแรกที่ทำไป
ค่ะตัวนี้ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือตัวที่สองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้สมมุติว่าใช้อันเนี้ยตลอดเลย เราจะทำการปรับเสร็จแล้วจะใช้อันนี้ตลอดเลยก็คือกด
ค่ะ
set as default
ค่ะ
ครั้งหน้าที่เราเลือกเครื่องมือนี้ มันก็จะออกมาเป็นแบบที่เราเซต
เป็นเหมือนเดิมอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราปิดไป ครั้งหน้ามันก็จะกลับมาเป็นสมมติว่ามันอยู่สีขาวอย่างนี้มันก็จะกลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าเราอยากเปลี่ยนใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือสีแบบสีเส้น สมมติเราจะเปลี่ยนเป็นสีดำ เปลี่ยนสีเปลี่ยนแบบขนาดตัวอักษรต่างๆนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ อันนี้สีก็คือเปลี่ยนตรงนี้นะคะ สมมุติว่ากด set set as new global set default ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะสมมุติว่าครั้งครั้งหน้ามันก็จะเป็นสีดำแหละ
อ่า
อืม
แต่ถ้าเราเปลี่ยนครั้งต่อไปคือถ้าเราจะเปลี่ยนเอออ่ะพื้นดำแล้วอยากได้ตัวสีขาวอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เปลี่ยนกลับมาแล้วก็มารีอ่า
ได้หมดเลย
default อะไรเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือตัวล่าสุดก็ยังจะเป็นตัวที่เราบันทึกไว้ครั้งล่าสุด
บันทึกล่าสุดใช่ กด set as default เมื่อไหร่ครั้งหน้ามันก็จะเป็นแบบที่เราทำไว้แบบนั้น ใช่ คือถ้าเราเปลี่ยนไปเฉยๆในการทำครั้งนั้น แต่ว่าไม่ได้กด
ค่ะ
set global default ก็ไม่ไม่เปลี่ยนก็คือจะเป็นเหมือนเดิม
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
คืออันนี้หมายความว่าถ้าครั้งต่อไปขึ้นมาก็จะเป็นสีดำแบบนี้แหละ
ค่ะ
ซึ่งเปลี่ยนแยกสีกันได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดียวกันทั้งอันก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นเครื่องนี้นะคะวิธีการปรับแสงเขาอาจจะยากกว่านิดนึง วิธีการก็คืออาจจะใช้ไอตัว measure เนี่ยช่วยก่อน แล้วเราอาจจะต้องไปเพิ่มแสง
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่าปรับแล้วมันคือขึ้นมาทางนี้สูงเยอะๆมากๆเนี่ยเราต้องเพิ่มไฟที่เครื่องแล้ว
ค่ะ
เพราะว่า
อ๋อ
คือถ้าสมมุติว่าเราเปิด exposure time เยอะๆ
ค่ะ
เวลาถ่ายภาพมันจะนานนานขึ้น
อ๋อ ค่ะ
เวลากดถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะต้องเพิ่มไฟที่ตัวเครื่องขึ้นไป เพราะว่าสเตอริโอวิธีการถ่ายภาพคือเขาตัดเอาแสงเข้ามาข้างนึงเพื่อเข้าที่กล้อง
ค่ะ
แสงที่เข้ามามันก็จะน้อยกว่าไอ้ตัวนี้อยู่แล้ว
ค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยสว่างเท่ากับตัว่
ใช เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องช่วยในเรื่องของ exposure time เปิด exposure time นานขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เปิดแสงเจ้าตัวนี้ให้มันเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ อันนี้เราก็ต้อง on เนาะ แล้วโหมดที่ใช้ก็เป็นโหมด P นะคะ วิธีการปรับโหมดก็คือหมุนนะคะ
ค่ะ
กดแล้วก็หมุน
ค่ะกด
นะคะ อันนี้ซอฟต์แวร์จะแยกกันเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือซอฟต์แวร์ส่วนแรกนะคะ ก็คือ อี โอ เอส สำหรับการใช้งานถ่ายภาพกล้องนะคะ กับตัว Exhibition เหมือนตัวเมื่อกี้ วิธีการคือนะคะ มีปรับนะคะ
อ่า
ตัวนี้ให้มันเป็น Apple
ค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้พอเราไป fix เขาเรียกว่าค่า ไอ เอส โอ ค่ะ ถ้าเราไป fix ไว้อะค่ามันจะอยู่แค่นั้น
ค่ะ
มันจะขาว มันจะสว่าง มันก็อยู่แค่นั้น
อ่าค่ะ
มันไม่ปรับให้ นะคะ คือให้ใช้เป็น
ออโต้
auto ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็เปิด Live View ขึ้นมานะคะ เมื่อกี้พี่เห็นมีคนปรับไปเป็นตรงนี้
อ่า
ซึ่งถ้าเป็นโหมดเนี้ยออกเหลืองแน่นอน
ค่ะ
นะคะ วิธีการเหมือนกันเราต้องทำ white balance แล้วก็
ค่ะ
เราใช้เป็น custom อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คลิกนะคะ
ต้องคลิก โอเค
โอเคปุ๊บแล้วก็จิ้มลงไป
อืมอันนี้ไม่ต้องเป็นพื้นขาวก็ได้ใช่ไหมคะแต่ให้
ส่วนที่เป็น background อ่ามันเป็นพื้นพื้นขาวค่ะ
background ค่ะ
white balance white balance เนี่ยวิธีการของมันคือปรับจากส่วนที่เป็นสีขาวในภาพ
ค่ะ
นะคะ คือ white อะค่ะ white white ก็คือพอเวลามันจิ้มจุดส่วนที่เราบอกตรงนี้ว่ามันคือสีขาวปุ๊บมันก็จะไปเกลี่ยในภาพอื่นในส่วนอื่นของภาพให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีการคือถ้าหาตัวอย่างไม่มีสีขาวเลยให้เลื่อนออกมาเหมือนกัน
ค่ะ
วิธีการเหมือนกัน แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น custom นะคะ
custom ค่ะ
คือสมมุติว่าถ้าปรับเป็นอันอื่นเนี่ย สีมันจะเป็นโทนของ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเฉดของมันเอง
ค่ะ
นะคะ
ต้องเป็น custom
เป็นเฉดของมันเองนะคะ cloudy นะคะ อย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นเฉดของมันเอง
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็ถ่ายภาพปกติ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ สามารถที่จะปรับ สมมุติว่าเราอยากจะปรับพวกกราฟเนี้ยค่ะ ก็คือสามารถปรับได้เหมือนกันกับเครื่องนู้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็จะคล้ายๆกันกับตัวที่อยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือเป็น Exhibition เหมือนกัน อันนี้คือ Exhibition เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
นะคะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าสมมุติว่าเราจะ ใส่ตัว scale bar
scale bar
เราก็ต้องบอกมันก่อนว่าตอนเนี้ยเราถ่ายด้วยกำลังขยายอะไรอยู่นะคะ ตอนนี้เราถ่ายที่หัวสิบสีเหลือง เราก็เลือกเป็นสิบนะคะ แล้วก็ apply selection to image นะคะ ใส่ scale bar ก็กดนะคะ แล้วก็เลื่อนใส่เข้าไป
ค่ะ
วิธีการปรับเหมือนกันกับเครื่องนู้นเลย
ค่ะ
นะคะ
เราจะปรับเป็นมิลได้เลยไหมคะมันมีวิธี
บินได้ค่ะ
มีเทคนิคไหมคะแบบ
มีค่ะ
<laughs> เอาเร็วๆนะ
ไป ไปที่สเกลค่ะนะคะ แล้วนะคะ มันจะมี ให้ปรับนะคะ เราจะต้องปรับเนี่ยค่ะ เป็นมิลลิเมตรปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็ apply selection to image ได้เหมือนกัน
ต้องเซตใหม่ถ้าเราตั้งว่ามัน
ถ้า ยังไม่ได้ปิดซอฟต์แวร์ไป มันก็จะเป็นมิลลิเมตรอยู่ค่ะแต่ถ้าปิดซอฟต์แวร์ไปแล้ว
อืม
ปิดเครื่องไปแล้ว มันจะกลับมาเป็นไมครอน เพราะว่า
ไม่ค่อย
เป็นตัวตัว default ของมันค่ะ ส่วนถ้าจะเปลี่ยนกลับก็คือเราก็ต้องไปเปลี่ยน ตัวนี้เหมือนเดิมไมโครเมตรเหมือนเดิม ก็เปลี่ยนกลับไปได้ คือเครื่องเนี่ยมันได้รับการ calibrate แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นหน่วย
อืม
จริงๆเปลี่ยนเป็นหน่วยไหนก็ได้ แต่ว่าโดยทั่วไปถ้าเป็นกล้องที่เป็น ตัว microscope แบบนี้ก็จะใช้เป็น
ไมคอน
ไมครอนกันซะเยอะ